มาเลข5หมุนสุดท้ายนะสำหรับไป30โอ้โหยังเข้าดีอยู่ยังเข้าดีอยู่นะฮะไหลๆโอ้โหดอกนี้ไม่อยู่ดีครับดอกนี้ไม่อยู่ดีครับ4,548 บาทนะฮะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมในช่องบังบอสล็อตนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้เกม Vice Party Showdown นะฮะหรือว่าเกมกำนันสาวนั่นเองนะครับผมก็ไปติดตามรับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแอดแม่นะมาทำตามนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไปเราไปลุยกันเลยนะฮะ โอเคฮะวันนี้ทุนมา185นะฮะก็จัดไปเลยนะฮะ bet 1นะครับผมนะฮะจัดไปก่อนเลย10หมุนนะฮะ ก็เวลานี้เป็นเวลา bonus time ของเกมคาร์บอยอีกเช่นเคยนะครับผมถ้าใครติดตามคลิปแอดอยู่ประจำก็เนาะก็จะรู้ว่านะส่วนมากแอดจะเล่นเวลา bonus time นะฮะส่วนประสบการณ์แอดนะฮะคือเล่นนอกเหนือจากเวลา bonus time เนาะมีบวกไหมเคยมีนะฮะแต่ก็เรียกว่าหมดซะส่วนมากละกันเนาะแต่แอดแนะนำให้เล่นเวลา bonus time เลยละกันนะครับมา ขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยละกันนะฮะเนื่องจากไม่ทันใจวัยรุ่นนั่นเองนะฮะก็จัดไปดีครับสวยๆจัดไปดีครับนั่นแหละของแท้ของแท้เอาดีครับสวยๆคูณ64เข้าไปแล้วนะฮะโอ้โหแต่ไม่ถึง128นะฮะจัดไป146บาท โอเคก็เปิดมาได้สวยเลยนะฮะสำหรับ bet 1นะครับผมนะฮะก็บึมบัมซัมเบ้อยู่เหมือนกันนะฮะ มา โอเคแป๊บเดียว325แล้วนะฮะ มาก็จัดตามทุนเลยนะฮะ300ไม่เกิน400นะก็จัดไปเลยละกัน bet 3นะครับผมนะฮะก็ trick ของแอดไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะก็มีแบบว่า เล่นตามทุนนะฮะทุนมาเท่าไหร่เล่น bet เท่านั้นนะฮะเมื่อทุนเพิ่มไปเนาะเราจะไม่เล่นเกินทุนนะอย่างเช่นทุนขยับไปที่500บาทเราก็จะเล่น bet 5เนาะเราจะไม่เล่น bet 6นะฮะแต่เล่นต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับผมนะฮะเขาเรียกว่า trick แบบว่า ค่อยๆปั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมนะฮะและถ้าไหลนอกดีอยู่แล้วแนะนำให้ไหลนอกไปเลยยาวๆนะครับผมนะฮะไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะว่าถ้าไหลนอกดีอยู่แล้วไปซื้อจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวแอดลองให้ดูละกันนะฮะ โอเค ได้อยู่นะฮะจัดไปอีก231บาท เอาว่ะ สุดจัดสุดจัดไปต่อที่ bet 6เลยละกันนะฮะ โอเคจัดไป10หมุนเหมือนเดิม มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ bet 6โอเคสวยยังมาอยู่ เรื่อยๆเลยนะฮะไหลนอกเรื่อยๆนะฮะโอ้โหวันนี้ไหลนอกแตกดีมากเลยนะครับผมนะฮะแล้วถ้ามีคนแบบหลายคนถามเข้ามาเนาะแบบว่า จะซื้อตอนไหนนะฮะก็ซื้อก็ต่อเมื่อไหลนอกแบบว่ามันทรงๆเนาะแบบทรงๆนะฮะ หรือว่ากำลังเสียอะไรประมาณนั้นนะให้ซื้อณตอนนั้นเลยนะครับผมนะฮะลองเช็คสัก10หมุนก่อนก็ได้เนาะ10หมุนนี้แบบโอ้โหเสียเยอะก็แนะนำให้ซื้อณตอนนั้นเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่มันแตกดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ซื้อแล้วแตกดีนะแนะนำให้ซื้อ bet ถัดไปหรือว่าน้อยกว่านะฮะไม่แนะนำให้ย้ำ bet เดิมนะครับผมนะฮะ เนื่องจากย้ำเป็นเดิมแล้วเปอร์เซ็นต์แตกค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมนะฮะเปอร์เซ็นต์เอาคืนนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ โอเคนะครับผมจัดไปอีก121 บาทนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปซื้อที่ประมาณสัก bet 9แล้วกันนะฮะ โอเค bet 9เลยนะฮะ ก่อนที่จะซื้อก็จัดไปก่อนเลยนะครับผมนะฮะประมาณ10หมุนนะฮะ แล้วค่อยซื้อนะฮะแล้วค่อยซื้อสวยมาอยู่นะมาอยู่นะโอเค จัดไป353 บาทนะฮะ เอาวะเอาวะของแท้ มา โอ้โห เงียบกริบเลยนะฮะ โอ้โหไม่ไหว ลองซื้อหน่อยละกันนะฮะ จัดไป675นะฮะ เมื่อกี้เขาดีอยู่นะแต่มาประมาณ300กว่าเนาะถ้า9 bet 90หมุนมันจะตกประมาณ90 บาทเองนะฮะ ได้กำไรอยู่นะ bet 9เมื่อกี้นะฮะมาดูซิว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะ โอเค มา เหลืออีก7หมุนนะฮะ นั่นแหละสวย มา ได้มาแค่18ถือว่าน้อยมากเลยนะฮะ โอเค54โอ้โห ไม่ไหวนะไม่ไหวนะฮะอย่างนี้ เหลืออีก2หมุน เหลืออีก2หมุนสุดท้ายนะฮะ มาโอ้โหบอกแล้วนะฮะเกลือจัดโอ้โห อย่างเกลือเลยนะฮะ180เองนะฮะ บอกแล้วนะถ้าไหลนอกดีอยู่แล้วไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผมนะก็จบไปที่180นะฮะ มา ขออนุญาตขยับไปที่ bet 10นะละกันนะฮะไหลนอกดีอยู่แล้วก็จัดไหลนอกยาวๆไปเลยนะครับผมนะฮะ มาดูที่ bet 10นะละกันนะฮะ โอเค มาดีครับเต็มแถวเคเต็มแถวต่อด้วยหมวกด้วยนะฮะ บึมบัมซัมเบ้ดีครับดอกนี้จะไป 1,108 บาทนะฮะ มา และเดี๋ยวเราไปส่งท้ายกันที่ bet 20ละกันเนาะสัก10หมุนนะฮะ มา โอ้โหเงียบกริบเลยนะฮะ เอา bet 30เลยละกันนะฮะ อย่าไปหย่องนะอย่าไปหย่องนะฮะจัดไป10หมุนสุดท้ายนะสำหรับ bet 30มา โอ้โหไหลเคสวยๆไปที่คูณ4ไหลต่อไปที่คูณ8คูณ16โอ้โหไม่ถึงนะได้แค่คูณ8นะครับผมนะฮะจัดไป 2,319 บาทนะฮะ มาเลย5หมุนสุดท้ายนะสำหรับไป30โอ้โหยังเข้าดีอยู่ ยังเข้าดีอยู่นะฮะไหลๆโอ้โหดอกนี้ไม่อยู่ดิครับดอกนี้ไม่อยู่ดิครับ4,548 บาทนะฮะ มา5หมุนสุดท้ายนะฮะ โอเคฮะก็จบไปที่ 8,787 บาทนะฮะสำหรับเกมคาร์บอยนั่นเองนะครับผมนะใครอยากให้แอดทำคลิปเกมอะไรนะทุนเท่าไหร่นะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะแต่อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม